คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงทุเรียนนะครับนี่คือราชาผลไม้ที่หลายๆคนเนี่ยชอบนะครับบางคนเป็นทุเรียน lover นะครับแต่บางคนเนี่ยก็ถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดไปเลยครับแน่นอนว่าทุเรียนเนี่ยบ้านเราเนี่ยได้ชื่อว่ารสชาติอร่อยที่สุดแล้วแต่ต้องยอมรับนะครับว่าจีนเนี่ยสมัยนี้เนี่ยสามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับรสชาติเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันมากแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่นักวิจัยจากจีนเลยนะครับเขาออกมาเปิดเผยเองครับมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากๆครับที่ทุเรียนเรียกว่าหมอนทองในของจีนเนี่ยที่ปลูกบนเกาะไหหลำเนี่ยไม่มีทางเทียบกับทุเรียนของไทยได้เลยครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรนายนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผลไม้ที่เป็นราชาแห่งผลไม้อย่างทุเรียนกันครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ข่าวแล้วนะครับว่าจีนเนี่ยบนเกาะไหหลำหรือว่าอีกหลาย ๆ ที่ของเขาเนี่ยสามารถปลูกทุเรียนหมอนทองสายพันธุ์คล้ายบ้านเราเนี่ยได้แล้วนะครับประสบความสำเร็จแล้วสามารถปลูกเพื่อเอาไปจำหน่ายได้ด้วยนะครับหลายคนเนี่ยเคยรับประทานแล้วนะครับลองรับประทานแล้วผมก็เหมือนกันนะครับเคยกินทุเรียนจีนแล้วยอมรับครับว่ารสชาติเนี่ยมันคล้าย ๆ กันครับแต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่วันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จีนเขาออกมาเปิดเผยเองเลยนะครับว่ารสชาติอาจจะคล้ายกันนะครับแต่สารอาหารบางชนิดเนี่ยทุเรียนของจีนเนี่ยไม่ได้มีเท่าของไทยครับนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์การเกษตรไหหนานนะครับของประเทศจีนเนี่ยก็ออกมาเผยแพร่งานวิจัยชิ้นหนึ่งครับเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยแหละโดยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของผลไม้เมืองร้อนที่ปลูกในไหหลำเป็นครั้งแรกนะครับทุเรียนเนี่ยก็ถูกนำมาทดสอบเป็นอย่างแรกเลยครับเขาบอกว่าทุเรียนที่ปลูกในจีนเนี่ยให้คุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกันอย่างน่าประหลาดใจครับเมื่อเทียบกับทุเรียนที่ปลูกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยของเราครับผลการศึกษาระบุอย่างนี้ครับว่าทุเรียนที่ปลูกในจีนเนี่ยอาจมีสารอาหารหลักบางชนิดต่ำมาก หรือว่าขาดหายไปเลยนะครับเช่นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกในประเทศจีนเนี่ยจะไม่มีสารตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเควเซตินนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในขณะที่ทุเรียนของไทยเนี่ยมีปริมาณสารตัวนี้เนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับนอกจากสารตัวนี้แล้วเนี่ยเขายังพบว่าทุเรียนจีนเนี่ยไม่พบกรดแกลลิกนะครับซึ่งเป็นสารประกอบที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระในทุเรียนก้านยาวของจีนด้วยขณะที่การศึกษาทุเรียนไทยเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาพบว่าทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองของเราเนี่ยครับมีกรดแกลลิกเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมครับซึ่งสูงกว่าทุเรียนที่ปลูกในจีนถึง เก้าร้อยหก เท่าเลยทีเดียวครับซึ่งทุเรียนของจีนเนี่ยมีปริมาณกรดตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบสองจุดแปดห้า นาโนกรัมเท่านั้นครับจีนนะครับมีการเริ่มปลูกทุเรียนครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับแต่ว่ายังไม่ได้ผลที่น่าพอใจครับบางที่เนี่ยมันไม่เกิดเรียกได้ว่าไม่ให้ผลผลิตเลยจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับมีการปลูกทุเรียนเพื่อเรียกว่าเชิงพาณิชย์อย่างจริงจังครับเขาศึกษาอย่างจริงจังเลยในการปลูกครับแล้วก็ไปปลูกส่วนมากเนี่ยก็ที่ไหหลำครับแล้วก็มีคนปลูกกระจายไปยังภูมิภาคอื่นๆนะครับเช่นกวางซีนะครับหรือว่ากวางตุ้งนะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนครับเช่นเดียวกับที่มณฑลยูนนานนะครับตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเนี่ยก็พบว่าปลูกทุเรียนเนี่ยเยอะขึ้นครับและนี่แหละครับก็คือความแตกต่างนะครับที่มองไม่เห็นนะครับหรือว่าอาจจะสัมผัสไม่ได้นะครับระหว่างทุเรียนจีนกับไทยนั่นเองครับหลายคนที่เคยรับประทานแล้วนะครับก็อาจจะมองว่ารสชาติ ทุเรียนจีนเนี่ยจะมาตีตลาดบ้านเราด้วยแบบเพราะว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมพูดส่วนตัวนะแบบว่าไม่ได้อวยทุเรียนไทยเท่าไหร่นะคือรสชาติของทุเรียนไทยเนี่ยอร่อยกว่าครับและแน่นอนครับเมื่องานวิจัยชิ้นนี้ออกมาครับก็ทำให้ยิ่งเรียกได้ว่าประโยชน์ของทุเรียนไทยเนี่ยมีมากกว่าทุเรียนจีนแบบมหาศาลเลยครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่ามันเป็นยังไงครับรสชาติของทุเรียนไทยกับจีนถ้าเคยกินแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ